ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักค่ะ
น่าจะเป็นลำต้นที่ ยาวๆมั้งครับ
น่าจะเป็นต้นไม้ที่สูงๆมีใบเยอะๆค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ ต้องบอกน้องๆว่าด้านหลังของพี่แกงครับที่หุบป่าตาดแห่งนี้เนี่ยมองไปไหนก็เขียวไปหมดเลยครับ ไม่รู้ว่าอุ้ยมันเขียวไปหมดเลยฮะต้นนั้นก็เขียว ต้นโน้นก็เขียว ต้นโน้นก็เขียวครับ ไม่รู้ว่าเขียวๆแบบนี้เนี่ยมีต้นอะไรกันบ้างครับงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่แก่งจะพาน้องๆไปซ่าหาความรู้กันครับ ตามพี่แก่งมาเลยครับ พี่สมชายสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บโอ้ยเหนื่อยแล้วกันพี่สมชาย คืออย่างนี้ครับพี่สมชาย ผมสงสัยครับว่าที่หุบป่าตาดเนี่ยพืชพันธุ์นี่มันสีเขียวเต็มไปหมดเลยครับ ผมมาแยกแยะไม่ออกว่าต้นไหนเป็นต้นไหนยังไงครับพี่สมชายครับ
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่า ในหุบป่าตาดแล้วเรามีต้นอะไรบ้าง
โอเคครับพี่สมชายครับเชิญครับ
อย่างน้องแก่งครับที่เห็นนะต้นไม้ที่สีเขียวเนี่ยส่วนมากเป็นไม้ที่ชอบความชื้นมากๆถึงจะเจริญเติบโตได้ดีน้องแก่งครับอย่างต้นที่ล้มเนี่ย
ครับผม อืม ครับ
ต้นนี้เรียกว่าต้นยมหินเป็นต้น
ต้นยมหิน
ต้นยมหินเนี่ยเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ของที่นี่
ครับผม
มันพอต้นสูงปุ๊บมันก็จะล้ม
อืมอืมครับผม
แล้วก็มีต้นที่ใกล้เคียงกัน ต้นนี้เรียกว่าต้นยมหอมเป็นพืชตระกูลเดียวกับยมหินใกล้เคียงกัน
ครับผมอืมแต่อันนี้ยังอยู่
ต้นนี้ยังอยู่
อันนี้ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ลักษณะพิเศษของต้นไม้ที่จะขึ้นในหุบป่าตาดได้อย่างจะสังเกตเห็นต้นนี้มันจะสูงมาก
ครับ อืม
พยายาม ยกตัวให้สูงกว่าต้นอื่นเพื่อจะได้รับแสง
ครับผม พี่สมชายครับ แล้วลักษณะเด่นๆของต้นตาดหรือว่าต้นตาวเนี่ยสังเกตได้จากอะไรบ้างครับพี่
อย่างแรกเลยนะ
ครับ
ต้นตาดเนี่ยลักษณะใบ
อ๋อดูใบก่อนใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวโน้มลงมาเลยครับโน้มลงมาเลยนี่
ใบคล้ายกับใบมะพร้าว ตาดเนี่ยเป็นพืช ตระกูลปาล์มที่มีลักษณะเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว
ครับผม
มีเส้นใบที่ยาวขนานกันไป
อืม แล้วต้นตาดเนี่ยสามารถขึ้นได้เฉพาะในหุบป่าตาดแห่งเดียวหรือว่าไปขึ้นข้างนอกก็ได้ครับ
เนื่องจากว่าตาดมี ลักษณะเป็นพืชที่ชอบความชื้นนะครับที่อื่นก็มีที่มีความชื้นก็สามารถจะขึ้นได้
พี่สมชายครับ แล้วต้นตาดเนี่ยมันมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในหุบป่าตาดยังไงบ้างครับ
เป็นพืชที่เป็นอาหารสำหรับสัตว์ป่าหลายชนิดเลย
อืม
อย่างเช่น
ครับ
ค่างหรือลิงหรือพวกกระรอกเนี่ย
สัตว์กินลูกตาดได้ แล้วคนอย่างเราๆเนี่ยกินลูกตาดได้ไหมครับ
ได้ครับ
อืม
ในบางพื้นที่เนี่ยจะทำเอาลูกตาดเนี่ยไปทำเป็นลูกชิด
ครับ ลูกตาดเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ลูกชิดที่เรากินกันในน้ำแข็งใสเนี่ย
ใช่ครับ
จริงๆแล้วทำมาจากลูกตาดนะครับพี่
ใช่ครับที่เราเห็นลูกตาดเนี่ย
ครับ
ก็คือลักษณะมันจะเป็นผลทรงกลมแต่ว่าเกิดอยู่ในช่อขนาดใหญ่
ครับผม
และก็มีจำนวนมาก
อื
ตัวผลกลมๆเนี่ยข้างในก็จะแบ่งแยกอีกเป็นภูภูเล็กๆอยู่ในอยู่ในลูกตาดนะมีตั้งแต่สองภูจนถึงประมาณห้าภู
อ๋อจริงๆแล้วที่เราเห็นเป็นลูกๆเนี่ยยังไม่ใช่ลูกเดียวๆของเขา
ไม่ครับ
ข้างในยังมีอีก
ใช่ครับ
แบ่งเป็นภูๆอีก
ครับผม
เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าลูกตาดด้านในนั้นจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงครับ เอาละครับน้องๆตอนนี้ก็ได้เวลาที่พี่แก่งเนี่ยจะลงมือผ่าลูกตาดด้วยตัวเองแล้วครับมาครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับมีข้อที่ต้องปฏิบัติในการผ่าลูกตาดนะครับเนื่องจากว่าตัวลูกตาดเนี่ย
ครับ
ยางเนี่ยเป็นพิษ
ยางยางมันเป็นพิษเลย
ถ้าโดนร่างกายเนี่ยส่วนมากก็จะคัน
ต้องใส่ถุงมือก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับมา ตะดานมาครับ น้องๆครับเรามาดูกันสิว่า ภายในของลูกตาดเนี่ยลักษณะจะเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วครับน้องๆครับนี่คือลูกตาดที่พี่เก่งผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นลูกตาดแบบแก่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ด้านในเนี่ยจะมีรู้สึกว่าจะมีเหมือนกับเป็นเม็ดเม็ดอยู่สามเม็ดนะครับอันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้คือส่วนที่มันเป็นภูของลูกตาดนะครับ
อืมครับผมแล้วเวลาที่เขากินกันเขากินกันส่วนไหนครับ
ส่วนที่อยู่ข้างในภูเนี่ย
อืมก็คือกินเม็ดเม็ดพวกนี้
ครับ
แล้วเปลือกนอกก็ไม่กินกัน
ใช่ครับ
แล้วสัตว์ต่างๆที่เขากินนะครับเขากินส่วนไหนครับ
แต่อยู่ในภูเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมฮะอ๋อเขาก็ต้องแหวกเอาเปลือกแข็งๆออก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวคราวนี้มาให้ดูน้องๆดูดีกว่านะครับว่าลูกตาดที่เป็นลูกตาดแบบอ่อนเนี่ยจะมีลักษณะยังไงนะครับมา เวฟมาแล้วโอ้โหสวยมากๆเลยครับ อันนี้เป็นด้านในของลูกตาดที่ยังอ่อนอยู่นะครับวันนี้ดูน่ากินมากเลยครับพี่สมชายแต่นี่กินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้ครับเนื่องจากว่า ในส่วนที่อ่อนๆเนี่ยมันยังมียางอยู่
ครับผมความรู้สึกผมอะอยากกินอ่อนๆนะมันดูแบบว่าน่าทานมากเลยแล้วด้านในเหมือนลูกชิดมากเลยครับพี่สมชาย นี่นะฮะน้องๆครับเดี๋ยวดูเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างลูกแก่กับลูกอ่อนนะครับผมนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ เอาล่ะครับน้องๆครับวันนี้นะครับเราได้รู้ถึงเรื่องราวของต้นตาดอย่างครบถ้วนแล้วตั้งแต่ต้นมันมีลักษณะยังไงนะฮะใบเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวรวมไปถึงเจาะลึกถึงลูกตาดว่าในลูกตาดเนี่ยมีลักษณะอย่างไรด้วยคราวนี้อยากจะให้พี่สมชายพูดถึงเรื่องของการอนุรักษ์ต้นตาดสักนิดนึงครับ
เนื่องจากว่าต้นตาดเนี่ย มันเป็นพืชเฉพาะถิ่นที่
ครับ
สามารถขึ้นได้ในบางพื้นที่นั่นเอง เรื่องของการอนุรักษ์นี่ก็คือ เราอย่าพยายาม ใช้ตาดเนี่ยเกินกำลังของมันอย่างเช่น เกษตรกรซึ่ง ใช้ประโยชน์จากตาดเนี่ยก็ควรจะใช้ในขนาดที่พอเหมาะก็คือ ลูกจะต้องแก่เต็มที่แล้วก็ไม่ตัดต้นตาดทิ้งใช้วิธีการปีนขึ้นปีนขึ้นไปเก็บต้นตาดแล้วก็เอาลูกลงมาเพราะว่ามีมีหลาย ที่ซึ่ง เวลาจะเอาลูกตาดเนี่ยใช้วิธีตัดต้นเลย
ครับเอาละครับน้องๆครับอย่าลืมช่วยกันมาอนุรักษ์ต้นตาดด้วยนะครับและที่สำคัญวันนี้เราได้รู้แล้วละครับว่าชื่อของหุบป่าตาดนั้นมาจากที่ไหนครับ